ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ด้วยนะครับหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานที่กว่าผมจะผ่านช่วงที่โคตรวุ่นวายมานะครับก็มีเวลามานั่งทำคลิปนี้สักทีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเอามังงะที่เราซื้อมาดองไว้แบบโคตรนานแบบนานมากนะครับมาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันหลังจากอ่านไปบางเรื่องเท่านั้นนะ หมายถึงไอ้ที่ดองมาได้หลายเดือนแล้วอ่ะก่อนจะหยิบมาอ่านสักเล่มสักทีนะครับแล้วก็จะมีการไปซื้อมังงะในช่วงเดือนสิงหาที่หายไปนิดนึงนะครับนิดนึงไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ก่อนอื่นเลยเราจะไปเอาเรื่องที่ดองแล้วเราเพิ่งหยิบมาอ่านนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันสนุกดีแล้วก็ชอบมากจะมาแนะนำมันก่อนละกันสำหรับเรื่องแรกเป็น อะไรนะรักรักรักจากแฟนสาว100คนนะครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราตามหามาตั้งแต่ช่วงงาน Summer Book Fest แล้วนะครับแล้วก็กว่าจะเก็บมาจนถึงเล่มปัจจุบันที่ออกมาประมาณ5เล่มแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือดองเอาไว้ยังไม่ได้เริ่มอ่านสักทีนะครับแต่ว่าที่เราสนใจหยิบมาอ่านอ่ะคือเราไปเห็นภาพภาพหนึ่งสปอยเนื้อหาฉากหนึ่งในเล่มที่5แล้วก็แบบ เชี่ยเรื่องนี้มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะก็เลยตัดสินใจโอกาสนั้นแหละหยิบมาอ่านสักทีนะครับแล้วก็หลังจากอ่านไปแค่เล่มเดียวก็รู้สึกแบบ ชอบมากเรื่องนี้มันแบบดีมากคือจะว่ายังไงดีอ่ะมันเป็นแนว love comedy ที่รู้สึกว่ามันสนุกอ่ะแบบอะไรมันจะกาวได้ขนาดนั้นวะแบบเล่าเรื่องความรักก็ดีจังหวะการวางมุกการวางเรื่องราวตัวละครก็ดีแล้วก็กลายเป็นว่าเราแม่งชอบเรื่องนี้มากๆเลยแต่ว่าตอนนี้ผมอ่านไปได้แค่3เล่มนะครับส่วนเล่ม4เล่ม5คือยังไม่ได้อ่านเลยยังอยู่ในซีลอยู่เลยเนี่ยก็คือว่าเก็บไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เพราะว่าจบ3เล่มมันก็กำลังโอเคนะครับก็เลยพอไปแค่นั้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาอ่านต่อทีหลังแต่ว่าก็เจอตัวละครที่อวยแล้วนะครับกับ น้องนาโนนะครับโคตรน่ารักก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านแล้วก็อยากจะหา love com เก่าๆมาอ่านผมก็ ฝากเรื่องนี้ไว้ลองดูกันแล้วกันนะฮะแล้วก็ใครอ่านแล้วเป็นยังไงแล้วก็อวยใครชอบใครก็ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมไปอ่านแล้วก็ไปคุยด้วยนะครับแต่ว่า อย่าเม้น spoil กันนะ โอเคต่อมาเป็นเรื่องที่2นะครับกับ คู่อะไรวะเนี่ยคุโรอิวะเมดากะไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลยสักติด <laughs> ไม่ใช่สำหรับเรื่องนี้ผมได้เล่ม1มาตอน งานสามย่านหนังสือนั่งเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะตอนนั้นซื้อมาลองก่อนเล่มหนึ่งแล้วก็คือว่าตอนนั้นอ่ะกะว่าจะทำรีวิวเรื่องนี้แล้วก็เขียนสคริปต์ไปแล้วด้วยแต่ว่าสำหรับในเล่มหนึ่งอ่ะเราค่อนข้างที่จะเฉยๆกับเนื้อเรื่องมันมากเลยตัดสินใจไม่ได้มาทำรีวิวให้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมอ่านเล่ม2ไปแล้วเนี่ยคือสำหรับผมคือมันสนุกขึ้นมากๆแล้วก็ยิ่งมีตัวละครที่เราสนใจออกมาในช่วงเล่มที่2อ่ะก็ทำให้เราอยากจะอ่านเรื่องนี้ต่อเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากฟังความเห็นเราหรือว่าอยากเห็นเรารีวิวเรื่องนี้ก็ฝากเม้นบอกทีนะครับเพราะว่าเสียดายเนื้อหาที่เขียนไปตอนนั้นเหมือนกัน <laughs> แต่สำหรับเราเรื่องนี้ก็ต้องอ่านเล่ม2ด้วยอ่ะ มันมีตัวละครที่เข้ามาแบบแบบมาแข่งมา contrast กันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบพอมันมีอะไรแบบนี้แล้วมันทำรู้สึกว่าเอ้ยเนื้อเรื่องอ่ะมันน่ารักขึ้นเยอะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้โอเคก็ใครยังไม่เคยลองก็ฝากเรื่องนี้ไว้แล้วกันครับสำหรับคุโรอิวะเมนากะไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลยสกติ <laughs> ไม่มีสกตินะเติมเอาเอง โอเคก็ เรื่องที่ดองไว้สำหรับเราก็ <laughs> อ่านมาเท่านี้นะครับไม่ได้อ่านเรื่องอื่นต่อเลยแล้วก็ไปได้เวลาไปซื้อของมาดองเพิ่มกันอีก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまう。
พ่อครับปรุงยายังมีเหลือไหม
ปรุงยา
ใช่
ของคลินิกใช่ไหมคะ
ใช่
หมดแล้ว
หมด
何年経っても言えない。後悔したって今はない。でも言葉はここまで。
โอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเรื่องใหม่ที่ เราเอามาอ่านก่อนส่วนมากก็จะเป็นเล่มต่อของเรื่องที่เราชอบแล้วก็อยากจะติดตามเร็วๆก็เลยซื้อมาอ่านก่อนนะครับส่วนเรื่องอื่นก็รอโปรโมชั่นงานหนังสือที่ใกล้จะถึงนี้แล้วกันครับแล้วก็ยังมีเรื่อง LC ใหม่ที่เราคิดว่าน่าสนใจมาด้วยนะในล็อตนี้โอเคงั้นมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยแล้วกันครับกับแผนสมรสไม่สมเลิฟนะครับอันนี้เป็นเล่ม3กับเล่ม4เรื่องนี้มันก็ออกมาไวมากแล้วก็ดีมากครับที่ออกมาต่อเนื่องถึง4เล่มขนาดนี้เพราะว่าเนื้อเรื่อง เรื่องนี้มันแบบสนุกมากแล้วก็ <laughs> แต่เล่มก็ค่อนข้างที่จะจบค้างด้วยแต่ก็เรื่องนี้ผมก็ได้ทำรีวิวไปแล้วฝากไปดูกันด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นเนื้อเรื่องประมาณไหนเนื้อเรื่องแนวเป็นยังไงก็ไปดูคลิปรีวิวนั้นได้นะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้มันสนุกแล้วก็ดีจริงๆนั่นแหละ ใครจะหา love com สนุกสนุกอ่านเนี่ยผมว่าแนะนำเรื่องนี้เลยโอเคต่อมาเป็นคนปรุงยาเสน่ห์คนนี้แอบมีใจให้อยู่รู้บ้างไหมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราแบบโดนคนรอบข้างป้ายยาแบบว่าเยอะมากๆนะครับก็เลยไปตามหา แล้วก็แม่งกว่าจะตามหาเจอนี่แบบยากมากแล้วก็กว่าจะได้มานะครับแต่ว่าหลังจากอ่านไปก็เป็นมังงะอีกเรื่องนึงนะครับที่เราชอบมันมากๆแล้วก็สนุกมากนะครับตัวนางเอกเองก็น่ารักลายเส้นของเรื่องนี้สำหรับเราคือก็ถือว่าสวยมากเลยแหละแล้วก็ชอบลายเส้นอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันออกมานานหรือยังเพิ่งหามาได้นะครับแต่ว่ามันเป็น LC ใหม่ของ Phoenix จะออกมาไม่นานหรอมั้ง เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับที่มาทำรีวิวให้นะครับแต่ว่าถ้าใครคือว่าเห็นเรื่องนี้แล้วอยากคิดว่าจะลองหยิบมาอ่านนะเพราะว่าแนะนำให้ลองหยิบมาอ่านดูแล้วกันถ้าใครแบบว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจหรือว่า ปกมันน่าสนใจ character ที่เขาดีไซน์หรือว่าภาพของเขาคิดว่ามันน่าสนใจก็ต้องลองหยิบมาอ่านแล้วกันครับเพราะว่ามันสนุกจริง โอเคต่อมาเป็นเจ้าสาวนักดาบกับราชาคนเถื่อนเล่มที่2นะครับเรื่องนี้สำหรับเราคือชอบมากชอบลายเส้นมากมันแบบดูดิบเส้นมันดูหนาๆแล้วก็เข้ากับสไตล์เนื้อเรื่องที่แบบว่าเถื่อนๆดีอะว่า จะว่ายังไงดี มันเข้ากับเนื้อเรื่องดีอะแล้วก็การเล่าเรื่องของเรื่องนี้ก็สำหรับผมคือสนุกใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะแนะนำยังไงดีอะคือ <laughs> มันสนุกอะสนุกมากๆเพราะว่า feel การอ่านของผมอะตั้งแต่เล่ม1ตอนแรกอะผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ว่าหลังจากอ่านเล่ม1ไปแล้วอะสำหรับผมคือเชื่อเนื้อเรื่องนี้มันสนุกเกินคาดสำหรับผมมากนะครับก็เลยตามมาถึงเล่ม2แล้วตอนนี้ก็ออกมา2เล่มแล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะทำรีวิวเรื่องนี้ให้เลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นแนวประมาณไหนลายเส้นเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ โอเคต่อมาเป็น One Piece เล่มที่102นะครับก็ ตอนแรกเราไม่กะจะตามเก็บรูปเล่มของ One Piece นะครับเพราะว่าเราตามอ่านในมังงะพัททุกสัปดาห์เสมอแล้วก็พอจะจำเรื่องราวได้แล้วก็ที่ตัดสินใจซื้อเล่ม102มาเนี่ยคือว่าก่อนหน้านี้เราไปดู One Piece Film Red มาแล้วก็แบบคือ ชอบมากหมายถึงว่าชอบเพลงมากๆจะว่ายังไงดีเอางี้ ประมาณว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปดู Film Red ตั้งแต่แรกหรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยว่างแต่ว่าโดยส่วนตัวเราชอบนั่งฟังเพลงของ Ado เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็ช่วงที่เขาปล่อยเพลงของ Film Red มาเรารู้สึกว่าเราชอบทุกเพลงเลยว่ะเราฟังทุกเพลงแล้วก็ชอบมันทุกเพลงเลยจริงๆ ฟังเป็นอาทิตย์แล้วก็แบบว่า รู้สึกแบบเฮ้ยถ้าเป็นเพลงแนวประมาณเนี้ยหรือว่าเพลงที่เขียนออกมาแบบเนี้ย ภาพในหนังเนี่ยมันจะดีไซน์ประมาณไหนวะด้วยเหตุผลนั้นน่ะเราก็เลย คิดว่าหาเวลาว่างไปดู One Piece Film Red หน่อยแล้วกันสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ความคาดหวังของเราในมุมของ Film Red อ่ะ ถือสำหรับเราถือว่าเราชอบมากนะครับส่วนในมุมของเนื้อเรื่องอ่ะเราค่อนข้างที่จะเฉยๆกับมันแต่รวมๆคือ เรา happy ดีที่ได้ไปดูนะครับ เพราะว่า คาดหวังกับเพลงแหละเพราะว่าเราไปดูเรื่องนี้ก็เพราะเพลงเหมือนกัน คือ หลังจากนี้จะมีเสียงน้อยฝนหน่อยนะครับคือตอนนั้นพายุเข้าก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าไมค์ดังขนาดนี้นะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับหลังจากนี้มีเสียงน้อยฝนหน่อยนะครับขอโทษครับหลังจากดูเสร็จก็นั่นแหละครับต้องตามเก็บอัลบั้มแน่นอนแล้วก็สำหรับหนังสือเราก็จะตามเก็บตั้งแต่จากเล่มนี้ไปแล้วก็หลังจากอ่านเล่ม102ไปอ่ะคือเรารู้สึกว่าเราไม่เคยตามเก็บหนังสือวันพีซมาก่อนเลยแล้วก็ไม่รู้ว่า มันจะมีเนื้อหาแทรกแต่ละตอนที่อาจารย์เขาเขียนไว้หรือเป็นมุมตอบคำถาม SBS นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ feel การอ่านของเรารูปเล่มกับในมังงะพัทสำหรับเราคือมันแตกต่างกันมากๆคือรู้สึกว่ากลับมานั่งอ่านในรูปเล่ม ของวันพีซอะรู้สึกว่าเราจะเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันต่อเนื่องดีแต่แบบต่างจากมังงะพัทที่ตามทุกอาทิตย์แล้วบางทีก็เลือนลางเลือนลางนิดนึงพอมาอ่านอย่างนี้ recap อีกทีมันก็รู้สึกว่า ตามเก็บตั้งแต่เล่มนี้นี่แหละสำหรับวันพีซนะครับโอเคต่อมาเป็น ดันดาดันเล่มที่4นะครับสำหรับเราเรื่องนี้หลังจากอ่านไป4เล่มแล้วนะครับที่ออกมาแล้วก็เราทำรีวิวไม่รู้ว่าทำรีวิวไปหรือยังแต่ว่าพูดถึงเรื่องนี้คือบ่อยมากๆนะครับว่าเราตามเก็บเรื่องนี้มาผมยกให้เรื่องนี้เป็น God tier สำหรับเราไปแล้วนะคือ ทั้งการวางปมตัวละครเอ่ยเรื่องราวเกี่ยวกับภูตผีหรือว่ามนุษย์ต่างดาวเอ่ยมันดูกลมกล่อมไปหมดอะสำหรับเราอะไรแบบนี้คือแบบเราชอบมากจนแบบให้ God tier ไปเลยอะเพราะว่าตอนนี้จะมีสุขาวดีอเวจีกับเซนชอทุย กับเชนซอแมนเลยนะครับในความชอบของเราอะนะแล้วก็เหมือนจะรู้ว่า เรื่องสุขาวดีอเวจีกับไอเชนซอแมนเนี่ยจะมีตีพิมพ์ใหม่เป็นกระดาษ Smooth Bright Plus หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับใครที่รู้ก็ฝากเม้นบอกทีนะแล้วก็ ถ้า2เรื่องนี้2เรื่องนั้นนะทำเป็นรูปเล่มใหม่จริงๆก็คงแฟน2เรื่องนั้นอย่างเราก็คงต้องตามเก็บอย่างแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่านั่นแหละครับเรื่องนี้ผมให้เป็น God tier สำหรับผมเป็นอีกเรื่องเลยนะ3เรื่องแล้วเนี่ย คือรู้สึกว่าชอบค่อนข้างที่จะชอบ เนื้อหาที่เขาเล่าตัวละครที่เขาออกแบบมาทั้งดีไซน์ทั้งนิสัยทั้ง character อะไรแบบนี้คือแบบชอบมากนะครับทั้ง3เรื่องเลย ต่อมาเป็นรักพิมพ์นะครับกับเรื่องแรกเป็นยามาจับนักโคเทซาอะไรวะเนี่ย ยามาจับนะโคเทซาชิคุงนะครับอันนี้เป็น LC ใหม่ที่เราบอกเลยว่าสำหรับเราสนุกเกินคาดมากๆนะครับหลังจากลองอ่านไปแล้วนะ การวางเนื้อเรื่องเขาแบบว่าดูน่าสนใจดีแล้วก็พอมันเป็นแนวกีฬาด้วยอะที่เราค่อนข้างที่จะสนใจอะ แล้วก็การ์ตูนเรื่องนี้เป็นแนว service นะครับ มันมีเนื้อเรื่องผมจะเล่าเนื้อเรื่องสั้นๆให้ฟังแล้วกันประมาณว่า พระเอกอะมันเก่งเกี่ยวด้านเกี่ยวกับกายภาพบำบัดใช่ไหมเขาก็เลยเขาเรียกอย่างนี้ป่าวะผมก็ไม่แน่ใจแต่ประมาณนั้นแหละ ต้องเข้ามาดูแลกลุ่มสาวนักกีฬาระดับ S ของโรงเรียนนะครับซึ่งก็นั่นแหละฮะตามแนว service หลายๆเรื่องหรือว่า แนวฮาเลมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรื่องนี้มันเอาประเด็นนี้มาเป็นเหตุในการเล่าอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า จนเราสนใจอ่ะแบบเอ้ยมันจะประมาณไหนวะแต่นั่นแหละมันก็ service อะครับเรื่องนี้ เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ลง detail ให้อีกทีแล้วกันเพราะว่ามันสนุกดีนะครับหวังว่าใครสนใจแนวประมาณนี้ก็น่าจะชอบกันฝากติดตามด้วยนะฮะ โอเคส่วนพวกเรื่องที่เหลือมันก็จะเป็นเล่มต่อนะครับแต่ว่า เราคง ก็เป็นเล่มต่อเรื่อง ดังๆที่เราตามเก็บมานานแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็ในเรื่องก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งซากาโมโตะเดย์ คุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบเล่มที่5นะครับแล้วก็มีอะไรนะขังดวลแข้งเล่มที่6นะครับแล้วก็ Dr. Stone เล่มที่ 25 นะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะ อันนี้เป็นเล่มสุดท้ายแล้วจบในเรื่องของ Dr. Stone แต่ใช่วะมันจบแล้วบอกหรือยังวะ มันน่าจะจบแล้วแหละ แล้วก็เราเพิ่งมารู้ว่าตัวเราเองแม่งลืมซื้อเล่มที่ 24 สรุปก็คือยังไม่ได้อ่านนะครับ เดี๋ยวรอไปซื้อเล่ม 24 ก่อนแล้วก็จะอ่านทีเดียวให้มันจบเนื้อเรื่องไปเลยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เรานั่นแหละเราตามเพราะว่าเราชอบวิทยาศาสตร์มากๆ แล้วก็ต่อมาเป็น คุณชายวิปริตกับเมษสาวรอบจันทร์นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกดีแล้วเราก็ติดตามอยู่นะฮะ แล้วก็เป็น สงครามเลือดอสูรเล่มที่ 7 นะครับ ซึ่ง เราก็ดองเรื่องนี้ออก นานมากตั้งแต่เล่มน่าจะประมาณเล่ม 6 มั้งเราก็ยังไม่ได้อ่านเราก็ซื้อมาดองเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่า แล้วมันก็ออกเร็วด้วย ไม่รู้ว่าเล่มตอนนี้เล่ม 8 ออกมาหรือยังก็ยังไม่รู้เลย ต่อมาเป็น Wish Watch เล่มที่ 2 นะครับ อันนี้ก็ดองไว้ก่อนเพราะว่าเราจะอ่านเล่ม 1 ไปเราก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันก็สนุกดี แล้วก็กะไว้ว่าต้องไปอ่านทวนเล่ม 1 อีกรอบเพราะว่าตอนนี้คือลืมเนื้อเรื่องเล่ม 1 ไปหมดแล้วว่าประมาณไหนแต่ว่าพอจำคร่าวๆได้แหละ แต่ว่าก็ว่าจะไปกลับไปอ่านอีกรอบนึงก่อน แล้วก็ค่อยกลับอ่านเล่ม 2 เล่มนี้อีกทีนะครับ แล้วก็นี่เลย ปกพิเศษสมงามเล่มที่ 12 นะครับ ที่กว่าจะได้สักที เพราะว่าผมซื้อมาเพราะว่าคิดว่าปกเล่มนี้มันสวยมากสำหรับผมคิดว่า มันสวยอะมันดูขาวๆ clean character มันทำให้ดูเด่นทั้งดีไซน์ของรูปเล่มเอยหรือว่าตัวคุณโคมิเอยมันดูน่ารักไปหมดเป็นลายเส้นของช่วงประมาณเล่ม 20 แล้วมั้ง นะครับลายเส้นหน้าประมาณนี้เป็นช่วงเล่ม 20 แล้วก็รู้สึกว่าต้องมีอ่ะของมันต้องมีอ่ะแบบเนี้ยก็เลยซื้อมาแล้วก็ pre มาแม่งตั้งแต่ต้นปีกว่าจะได้นะครับ ซึ่งต้นปีผมก็ไม่รู้ว่าเขา pre ล็อตไหนกันแล้วเขาได้เร็ว ซึ่งเราไม่ใช่ล็อตนั้น เราเพิ่งได้ล็อตนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทีนะครับ ผมจะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมจะพยายามกลับมาทำให้เป็นรูทีนให้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามมาตลอดก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามกันมา แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผมทุกคน บ๊ายบาย